สวัสดีครับพอดีว่ามี FC ได้ถามเข้ามาเนาะและคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่ครับพี่ครับสอนผมเล่นสไนเปอร์หน่อยโอ้โห ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งสไนเปอร์อะไรมากมายเนาะแต่ก็อยู่ในโหมดพอเล่นได้นะฮะพอเล่นได้เนาะส่วนใหญ่เนี่ยผมเล่นสไนเปอร์เนี่ยผมจะใช้ในจังหวะที่ศัตรูนิ่งหรือว่าจังหวะที่แบบว่าแลกกันนะฮะแบบว่าอยู่ตึกนู้นไอเราอยู่ตึกนี้แบบว่าวัดหัวกันเนาะแต่ หลักๆเนี่ยสไนเปอร์เนี่ยผมมองว่ามัน damage มันค่อนข้างแรงอยู่แล้วเนาะคือเวลาเรายิงเนี่ยเวลาเราใช้ M4 ในการยิง ศัตรูแล้วเนี่ยทำให้ศัตรูเจ็บ พอศัตรูเจ็บปุ๊บไม่จำเป็นต้องยิงหัวแล้วนะผมมองว่ายิงตัวยังไงก็ตายเนาะยังไงก็ล้มนะครับ คือแต่ถ้าบางคนที่แบบว่าคมๆเนี่ยก็ยิงหัวไปนะยิงแต่หัวก็ได้นะโอเค ส่วนถัดมานะครับส่วนตั้งค่าเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเนาะ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นปรับการยิงปืนสไนเปอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือการ ส่วนของผมเนี่ย จะตั้งไว้แบบว่าแตะแล้วยิงนะบางคนปล่อยแล้วยิงเนาะแล้วแต่ความถนัดเนาะแต่ผมแนะนำเลยนะก็แตะแล้วยิงดีกว่าเนาะ โอเค ถัดมาดูที่ตั้งค่าศูนย์เล็งนะครับ ผม หลักๆเลยเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งไว้แบบผสมเนาะ ส่วนใหญ่ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ผสมนั่นแหละโอเคของผมก็อยู่ในผสมเนาะ ก็เวลาเรากดค้างหรือว่าเราปล่อยมือเงี้ยมันจะยกเลิกสโคปให้เราอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ มุมกล้องขนาด เปิดกล้องนะฮะก็แนะนำให้เรา ปิดไปเนาะโอเคหลักๆเลยนะครับโอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาเรายิงเนี่ยเห็นไหมเราเล็งไกลๆนะเห็นไหมเราเล็งไกลๆนะ ครับถ้าเราเล็งอย่างเงี้ยนะเราค่อยๆลากหรือว่าใช้ไจโรค่อยๆลากเนี่ยแบบนี้คือไม่ค่อยแนะนำนะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แบบนี้เนาะ ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือการวางเป้าของเรานะฮะเห็นไหมศูนย์กลางศูนย์เล็งของเรานะฮะวางให้ใกล้ที่สุดเนาะแล้วก็ทำการยืนแล้วก็ เลื่อนขึ้นบนนะฮะสมมติว่ารถคือแบบว่าเป็นที่กำบังของเรานะเห็นไหม เราก็ลากขึ้นบนประมาณนี้เล็งให้ใกล้ศัตรูที่สุดนะฮะให้ใกล้หัวที่สุดเนาะ ถ้าใครฝึกก็เล็งให้ใกล้หัวที่สุดถามว่าถ้ายิงหัวไม่โดนล่ะพี่ทำไง ไม่เป็นไรเลยครับถ้ายิงหัวไม่โดนไม่เป็นไรเลยไม่มีใครว่าเลยนะครับถ้ายิงหัวไม่โดนเนาะคือทุกคนอ่ะมันมีแบบพลาดได้แหละแต่พยายามเล็งที่หัวไว้เนาะถ้าสมมุติว่าศัตรูแบบว่าเลือดเต็มแล้วเราแบบว่าจะวัดหัวกันเนี่ยจะวัดไอ้เกราะกันเนี่ยก็ จัดเลยฮะเล็งหัวไว้นะฮะ <coughs> ถ้าเวลาฝึกเนี่ยแนะนำนะให้ฝึกช้าๆนะฮะพยายามวางเป้าให้ใกล้ศัตรูที่สุดนะแล้วก็ ค่อยๆทำช้าๆไปนะอย่าไปรีบแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้ขอบอกก่อนนะผู้เล่นที่เล่น gyro เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะเวลาเล่น sniper เนาะ คือแบบว่าถ้าเล่น4นิ้วส่วนตัวผมเองผมเล่น4นิ้วเนาะแล้วก็เล่น gyroscope เปิดตลอดด้วยนะครับ ถามว่าโหดไหมเราก็เล่นอยู่ในระดับเล่นได้นะเวลาแบบศัตรูนิ่งประมาณนี้เนาะแนะนำให้เวลายิงเวลาชุบศัตรูชุบกันหรือว่าศัตรูแบบ นั่งพันยาหรือว่าวัดหัวกันเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอหลักๆเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องระยะวัดหัวหรือว่าไว้ลัดตัวที่มันล้มอยู่ <laughs> ประมาณนี้เนาะหลักๆก็ sniper ก็ประมาณนี้แหละเวลาแบบเจอตัวแอบเจอตัวนิ่งก็เปิดได้เลยนะเป็นตัวเปิดที่ดีเลยโอเค ถัดมานะครับถัดมาคือผมจะมา อยากจะให้ทุกคนมาในจุดนี้เนาะในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้คือมันจะเป็น เป้าที่มันขยับนะขยับไปมาเนาะโอเคสังเกตเป้าผมนะผมจะวางไว้แบบว่าใกล้ใกล้ คิดจินตนาการว่ามันเป็นศัตรูแล้วกันใกล้ศัตรูที่สุดนะเวลาเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเล็งของเราเนาะบางทีเราจะไปว่า เล็งรอนะครับเล็งรอก็ได้หรือว่าใช้ขาในการขยับหาเป้าก็ได้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบเป็นเป้านิ่งเกินไปนะฮะแต่ว่าที่ผมอยากจะให้ทุกคนแบบว่าลองฝึกกันเนี่ยก็คือการลุกยิงแล้วก็นั่งนะฮะ บางทีเราจะสับสนไงก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เข้าใจไหม สับสนแล้วเห็นไหมก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ฝึกต่อไปนะลุกยิงนั่งลุกยิงนั่งนะเพื่อที่เวลาเราอยู่ในที่กำบังเนี่ย หรือว่าเราจะอยู่หลังกำแพงหรือว่าขอบอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการยืนยิงนั่งยืนยิงนั่งหรือว่าจะเอี้ยวยิงเอี้ยวยิงก็ได้แล้วแต่เราเลยเนาะค่อยๆฝึกกันไป sniper ที่ไม่มีอะไรตายตัวนะฮะเวลานั้นก็ยืนยิงนั่งหรือว่ายืนยิงธรรมดาก็ได้นะฮะนอนยิงก็ยังนิ่งเลยนะครับเพราะมันเป็นปืนที่เรายิงทีละนัดทีละนัดโอเคถัดมาก็คือวิธีการเผื่อนะครับเวลาศัตรูวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งตรงเนี่ยเราจะเผื่อยังไงถ้าสมมุติว่าศัตรูวิ่งไปฝั่งขวามือนะครับระยะประมาณ300กว่าเมตรเนาะ300กว่าเมตรทำไมมันไกลจัง <laughs> โอเคมันก็ไกลอยู่นะฮะเห็นไหมเราเผื่อประมาณนี้พอนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเผื่อไปเยอะกว่านี้เนี่ยบางทีนะบางทีมันไม่โดนนะฮะให้เราเผื่อนิดเดียวพอนะประมาณนี้ นะครับอยู่ที่ความเร็วด้วยนะความเร็วศัตรูด้วยนะอันนี้ต้องเข้าใจอีกมุมหนึ่งก็คืออยู่ที่ความเร็วบางทีนั่งรถนั่งสเก็ตบอร์ดหรือว่าวิ่งนะฮะเราต้องอยู่ที่ดูที่ความเร็วศัตรูด้วยเนาะว่าศัตรูมันอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่เนาะถ้าสมมติว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องเว้น ให้ไกลนิดนึงถ้าสมมติว่านั่งรถเราก็ต้องเว้นไกลขึ้นไปอีก ถ้านั่งรถด้วยความเร็วสูงๆอ่ะเราก็ต้องแบบว่าไกลขึ้นมาอีกเนาะโอเค นะเราก็จะเผื่ออยู่ในประมาณนี้เลยนะครับ โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละนะเลือกการเผื่อเนาะถ้าสมมติว่าศัตรูนั่งรถเราก็เผื่อไปไกลนิดนึงลองไปฝึกกันดูนะฮะโอเคถัดมาเลยก็คือวิธีการวิ่งยิงของเรานะฮะฝึกอันนี้คือเราต้องฝึกด้วยนะอันนี้คืออยากให้ฝึกมากเวลาแบบว่าเราวิ่งโล่งๆแล้วก็เราไม่ได้แบบว่า เฮ้ยมันไม่มีตัวหรือว่ามีอย่างเงี้ยเรามี sniper อยู่อย่างเงี้ยเรามี sniper กับ UMP หรือว่ามี M4 หรือว่ามี AK อยู่เนี่ยเวลาเราวิ่งไปแล้วเราแบบว่าเฮ้ยผมตึงนะผมฝึกมาเยอะเนี่ยแนะนำให้ฝึกตรงนี้นะเวลาเราวิ่งไปแล้วศัตรูโผล่มาปุ๊บเราจะได้ scope ยิงปั๊บเนี่ย ถามว่าแรกๆอาจจะพลาดไหมพลาดบ่อยนะทุกวันนี้ผมก็ยังพลาดบางครั้งก็ยิงไม่โดนก็ตายเองก็มีนะเกมนี้เอาแน่นอนไม่ได้เนาะ โอเคเราก็พยายามฝึกนะฮะเวลาวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ยิงยิงแล้วก็เฮ้ยแบบ วิ่งหลบหาต้นไม้แบบวิ่งไปวิ่งมานี่แล้วก็ยิงประมาณนี้แหละก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะ ผมมองว่า หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมครับ